โอ้โห หลุดไปเลย พูดอยู่กับเดินง่ายเนาะ
เนี่ยคนทำอย่างเงี้ยตายไว
คนมองไม่เห็นรอบข้างใช่ไหม มีภาพไปคนเดียวเลยภาพแบบปูมาทำกำลังทำอะไรอะไรเงี้ย
โอเคเรากำลังเดินไปแล้วนะครับ เดินไปอย่างนี้ไม่รู้จะฉลาดหรือเปล่าแต่เขาก็ฆ่าได้จริงๆนะเฮ้ยพวกมันนี่หว่าทำไมไม่ยิงอ่ะไอ้ควายนี่กูยิงเพื่อนมึงมึงไม่เห็นกูเหรอ
เออน่าจะกำลัง ไอ้นั่นอยู่หรือเปล่า
แท็บลงไปเล่น Facebook มันมาละมันมาละ ดักยิงดักยิง ไปไหนแล้ววะ ระวังโดนมีดฟันหลังนะ กด F อะมันจะหันหลังอัตโนมัติเลย
อ๋อนี่ก็ดูอยู่ พักด้วยพักด้วย
ตรงไปตรงไปออกประตูออกประตูซ้ายมือซ้ายมือ ขวามือไม่ใช่จุดเกิดมันซ้ายมือ โอ้ยระวัง
อู้
Headshot ไปเลย
จริงอะ เออใช่ใช่ใช่
อ่านดิ
ใครยิงอะไอคนนั้นชัวร์เลย
PB ต้องเนียนจริงไม่เนียนจริงทำไม่ได้
โอ้ โอ้ ตายเลย ถ้ามันหมด3 นาทีแล้วพี่บอกเขาด้วยนะ ครบ3 นาทีบอกเขาด้วย
ทำไมอ่ะ
เออไม่ใช่มันเถอะบอกเถอะ โอ้ยิงสาดไปแม็กเลย มันไม่โดนอ่ะ ครบ3 นาทีพี่ตัดเลยนะ
สารพัดเอามารวมกันได้ไหม
ได้ พี่ไม่พลาดว่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรดี
เนาะ
ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย
เล่นดิเล่นธรรมดานะ
ธรรมดาไป
มือใหม่หัดเร่ง
เฮ้ยอย่าไปสโมกมันทำไมล่ะมันอยู่ด้านหลัง
โอ้ no ครบ3 นาทียังพี่ ตัดแล้วอัดใหม่อัดยัง
อันอยู่ครับใจเย็นสิ
นั่นดี
ไม่เอาอย่าใช้พกดิระวังระเบิด
โอ้ ตายอีกแล้ว
มันเล่นเก่งจัง
เออเนาะ จริง
ทีมเราทีมอะไรอยู่วะเนี่ย
ทีมแดง
โอเคทีมยังล้าหลังอยู่
โอ้ลูกเต๋า
เดินไปดิเดินไปดิ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เอาทำไมไม่ยิงอ่ะ
โอ้
มือช้าจัง อย่ากาดอย่างนั้นดิ โอ้ยโอ้ย ไม่ใช้ปืนอะไรอ่ะ
อ๋ออาร์ค
P90
พี่ถามพวกมันใช่ไหม พัดยิงมาพัด จะเกิดอะไร
ถ้าทำคลิปให้มันเป็น 720p ดิ
ได้จะทำ
1080 เลยยิ่งดี จะได้ดูแบบ Full HD
เดี๋ยวทำให้ พัดมี YouTube Capture อยู่ไม่ต้องกลัว โหเขายิงมันไม่โดนเลย
ไอ P90 MC มันได้ตั้งแต่ตอนต้นเกม
เนี่ย
ตอนที่มันได้ยศ1ขีด
อ๋อมันไม่ได้หรออ๋อพี่เล่นไปแล้ว
ไม่พี่เล่นมานานแล้วอ่ะ
ได้แล้วมันถาวรหมด
มันมีถาวรอยู่แต่ว่าน่าจะใช้ฉายามั้งไม่รู้ดิ ไม่เคยดูเหมือนกันปืนมันกระจอก
เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นคนนะเมื่อกี้ ตายอยู่บนลังกล่องโอ้แม่เจ้า แต่จะใช้เวลาอัพโหลดนานหน่อยนะ ถ้ามีหลายคลิปก็ไม่เป็นไร เพิ่งเคยทำคลิปยาว โอ้เล็งทำไมวะ
นั่นดิอยู่ใกล้แค่เนี้ย
เนาะก็ยิงโดนเลย
จริงๆอักอะมันแรงนะถ้าเกิดอยู่ประชิดอะ
แรงแรง ยังไงปืนนั่นอาจจะได้ไหมปืนจิ๋วอะ ที่มันติดที่เก็บเสียงอะ เป็นไปได้
กระโดดยิงอย่างเท่
แต่ก็ต้องมาตัวหัก จริง นั่นดิ หลังเข้าหลังเข้า เนาะ
โดนระเบิด
ตัวหัก
ลุยไปเลยลุยไปเลย เออปืนอักอะมันมีเลเซอร์ติดอยู่ให้ดูตรงเลเซอร์ด้วย
โอเค มันจะส่องไปที่ผู้ต่อสู้เลยหรือเปล่า
ให้ดูตรงเลเซอร์ว่ามันอยู่ตรงไหนเอง